ขอเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย บัดนี้วัดกลางอุดมเวทย์มีการมีงานข่าวบุญข่าวกุศล สิบอกข่าวแก่พี่น้อง เนื่องจากว่าความเชื่อของทางพุทธศาสนาของพี่น้องภาคอีสาน คำว่าช่อฟ้า บ่ว่าสิเป็นช่อฟ้าศาลา ช่อฟ้าอุโบสถ เป็นสิ่งที่สูงสุด ถ้าผู้ใดได้สร้างช่อฟ้า สร้างยอดช่อฟ้า หรือว่ายกยอดช่อฟ้า ผู้นั้นสิมีบุญกุศลอันหลาย ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่ทางภาคอีสานเพิ่นเว้าไว้ว่าบุญกุศลสร้างไผมันผู้สิแต่ง ข้าวเต็มท้องก็สุดแท้ผู้สิกิน บัดนี้บุญกุศลได้เกิดขึ้นแก่พี่แก่น้องแล้ว โดนๆ จั่งสิมีเทื่อหนึ่งสิได้มีการยกยอดช่อฟ้าศาลาหน้าองค์พระมหาธาตุในปีนี้ บุญกุศลเทื่อนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลครั้งยิ่งใหญ่ของอำเภอพนมไพรของศรัทธาสาธุชน ในนามวัดกลางอุดมเวทย์ขอเจริญพร เรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทั้งใกล้ทั้งไกล ตะวันตกตะวันออก ขอกใต้และหนเหนือ ให้มาซอยกันยกยอดช่อฟ้าขึ้นสู่ยอดศาลาหน้าองค์พระมหาธาตุในวันที่ 22 ธันวาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไป ขอเจริญพร ขอบคุณหลายๆ